สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ เกษตรก้าวหน้า 5G มื้อนี้ได้มาติดตามลูกปลานะครับ ที่เพิ่นสิเอาขึ้นภายในวันที่ 17 เดือนนี้นะครับ เป็นลูกปลาสายปลาหมอยักษ์นะ สายพันธุ์บังอาลีนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิได้ให้อาหารนะ มื้อนี้ผมได้มาขุดสระเพิ่มนะครับ พาทีมงานสามต่อตะเฮามาขุดบ่อเพิ่มนะครับ มาขุดบ่อเพิ่มเนาะ ตัวนี้บ่อที่ตะเฮาขุดไปเมื่อรอบที่แล้วเลิกแฮงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2 เมตรนะ ก็เพาะปลาแล้วนะครับ ลูกปลาก็เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิให้เบิ่งนะครับ ว่าลูกปลาเพิ่นขึ้นโตใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพิ่นสิเปิดให้จองได้นะครับ ที่ปนัดดาฟาร์มนะครับ นะ อยู่บ้านถ้ำจานนะ เบอร์ติดต่อก็มีอยู่ คันผู้ใดเสิร์ชเข้าไปเบิ่งปนัดดาฟาร์มนะครับ เป็นปลาหมอเทศนะครับ พันธุ์บังอาลีนะ ซึ่งเพิ่นได้ผสมสายพันธุ์ระหว่างปลาหมอชุมพรนะครับ ปลาหมอ เขาเอิ้นว่าใบโพธิ์สุราษฎร์นะครับ แล้วก็มาผสมกับเวียดนาม ก็เลยกลายเป็นปลาหมอสายพันธุ์ใหม่นะครับ บังอาลีนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งการให้อาหารปลาเพิ่นได้จักมื้อแล้วเสี่ย เดือนกว่านะครับ เดือนกว่ามาเบิ่ง
40 วัน
ฮะ
40 มื้อ
40 มื้อพอดีเนาะ อยู่ตอนนี้ก็ โอ้โห ตัวใหญ่แฮงนะครับ อยู่ประมาณ น่าสิอยู่ 40 กว่าโตโลนะ 15 โต ฮะ 15 โต 18 โตโลนะครับ เบิ่งการให้เหยื่อนะครับ การไล่อาหาร โอ้ สุดยอดแฮงนะ ปลาในบ่อนี่นะครับ เนื้อที่อยู่ประมาณ 1 งานนะครับ 1 งานเศษๆนะ เพิ่นลงปลาไป 15,000 โตนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ยักษ์คือกัน บังอาลี แต่ว่าเป็นสาขาย่อยเพิ่นอยู่ มาจากไสเสี่ย สาขาย่อยเพิ่น โชคชัยโคราชนะครับ เพิ่นเอามา แต่ว่ารอบนี้เพิ่นมาเพาะพันธุ์เองอยู่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษเฮา ปนัดดาฟาร์มนะครับ ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังไปเอาอาหารนะครับ อาหารเม็ดน้อยกำลังมา เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ปลาน้อย ตอนนี้เบิ่งปลาใหญ่นะครับ อายุ 40 มื้อนะครับ นำอาหารมาประมาณลูกหนึ่งนะลูกหนึ่งก็ น่าสิบ่อิ่มนะครับเพราะว่าเนี่ยเมืองการไล่อาหาร การให้อาหารต้อง ให้ทั่วบ่อนะครับกระจาย เช่นให้เขากินได้ทั่วถึงนะครับบ่แม่นว่า ไปเทไว้หม่องเดียวแล้วก็ต้องเบิ่งอาการปลานำนะครับว่าเขาเจ้าไล่เหยื่อดีบ่ ปลานี่ก็ค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับ นะ เพิ่นบอกว่าประมาณ18ตัวโลนะครับช่วงนี้40มื้อแต่ว่าเพิ่นสิเอาข้าวสากเขมิ้นนี่นะครับ เพิ่นบอกว่าเพ่งเดือน10นี่น่าสิได้จับนะครับ มันค่อนข้างหนาแน่นแน่นะครับแต่ว่าเพิ่นสิเอา วันที่17นี่เพิ่นสิบอกว่าเพิ่นสิเทมาแยกมาบ่อไกลๆนี่ซึ่งเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเลี้ยง5,000โตตอนนี้ก็เตรียมไว้ เพื่อคัดเอาปลากลุ่มนี้นะครับเพิ่นการให้อาหารนะครับ ก็เฮาก็สิให้ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไป ปลายังไล่อาหารดีนะครับกระสอบหนึ่งน่าสิ สูสีนะครับเกือบบ่อิ่มนะครับ นะ นี่คือการให้อาหาร ตอนแรงนะครับเป็นมื้อแรงอยู่ประมาณ 4-5 โมงแรงนะ ก็เพิ่นจะให้เป็นเวลานะครับปลามันก็สิฮู้ว่าต้องมา ตอดกินหรือว่ามาไล่อาหารนะครับ สังเกตเบิ่งปลาก็เริ่ม กินนะครับกินอาหารอย่างแซ่บเลยตอนนี้เนาะ เห็นเราก็มีความสุขนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการลูกปลาด้วยครับ ติดต่อได้เลยวันที่17นี่เพิ่นสิทำการสอนขึ้นมาจำหน่ายแล้วปนัดดาฟาร์มนะครับ แล้วก็เพิ่นที่มีการ ขยายฟาร์มนะครับตอนนี้ก็ สิได้ขุดเพิ่มอีก 3-4 บ่อนะครับตอนนี้ก็ แมคโครของเฮาก็ได้มา ขุดไปแล้วนะครับมื้อนี้ก็ได้2บ่อแล้วนะครับ ก็นั่งอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บงานเนาะ ก็เตรียมพร้อมเตรียมน้ำ บอกว่าเพิ่นสิทำการ เพาะเพิ่มอีกนะครับวันที่17ก็นำไปอีกประมาณเดือนเศษๆเพิ่นก็สิมีลูกปลาจำหน่ายให้พี่น้องอีกนะครับ คันผู้ใดสนใจลูกพันธุ์ปลาติดต่อที่ปนัดดาฟาร์มนะครับเบอร์โทรเคยให้ไปแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ได้แต่ว่า search เข้าไปเบิ่งใน Facebook นะครับปนัดดาฟาร์มนะ ถ้าเฮาก็สิพ้อปลาหมอยักษ์สายพันธุ์เอเชียบังอาลีนะครับ นะเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งปลาหน่อยเนาะ นี่กองเชียร์นะครับกองเชียร์ มาเชียร์ซุมือมาเบิ่งมีความสุขเนาะใหญ่เนาะ เฮ็ดได้ใหญ่ ปลางามบ่
งามอยู่
งามบ่ งามอยู่แล้วว่ามาเบิ่งอยู่เรื่อยๆนี่เป็นทีมงานญาติพี่น้องนะครับผู้เพิ่นที่มาเบิ่งอยู่ตลอดมีกองเชียร์นำได2ตัวนะครับกองเชียร์นี่ มาหน่อยพร้อม อันตัวนั้นสาวน้อยน่ะบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดหยังในบ่แม่นสาวน้อยปลาแป้งเด้อเพิ่นให้เหยื่อปลาหน่อยอยู่ เม็ดอาหารก็สิเป็นเม็ดจิ๋วนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยปลาสิให้เบิ่งปลาไหลเนาะ ปลานี่ต้อง มันสิให้อาหารทั่วๆบ่อนะครับ นะ มันเป็นอาหารลูกออดอยู่นะครับตอนนี้ได้จักมือละ เสีย ได้จักมือละปลาลูกปลานี่ ถึง20 มือแล้วบ่ น่าสิ20 กว่ามือแล้วนะครับ ปลาตรงนี้ยังบ่เห็นไหลเนาะ แต่ว่าก็ขึ้นมาอยู่นะครับ นะ ปลาตัวใหญ่แล้วก็มันบ่ได้ขึ้นเป็นซุ่มคือกับตัวน้อยๆนะครับเดี๋ยวอีกจังหน่อยมันจะไปซุ่มอยู่ ทั้งใต้อาหารนะครับสังเกตเห็นบ่พี่น้องนะ มันตัวนี่ประมาณโอ้3 เส้นได้แล้วครับ 3-4 เส้นบางตัวนะ เนี่ยนี่เราเพิ่นสิขายอยู่ตัวละบาท50นะครับ คันผู้ใดพิเศษเพิ่นบอกว่า 5,000 โตขึ้นไปนี่สิมีราคาพิเศษนะครับวันที่17นี่นะ เดี๋ยวผมสิทายไปเรื่อยๆนะครับการให้อาหารโอ้ป่าใหญ่ไว้นะครับตอนนี้ วันที่17นี่เพิ่นก็สิจับขายแล้วนะครับบางหม่องนี่เพิ่นก็สิไล่กัน นะเห็นบ่ครับ น่าสิเห็นอยู่นะครับเนาะ มันตัวใหญ่อยู่ประมาณน่าสิบางตัวก็อยู่3 เส้นแล้วนะครับ3 เส้นนะ 3-4 เส้นก็มีนะครับเนาะ เอาพอกันคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็เวลาก็สมควรเนาะ อย่าลืมนะครับติดตาม ฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์น้ำแน่นะครับ ช่องเกษตร ก้าวหน้า5G ตะเฮาสิได้ ติดตามหรือว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวการเจริญเติบโตของปลา สายพันธุ์บังอาลีนะครับซึ่งมีการพัฒนาสายพันธุ์ตอนนี้มีคน สำหรับการตอบรับในเรื่องการเจริญเติบโตนี่ถือว่า โอเคใส่ได้เลยนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ฝากน้ำแน่นะครับช่อง YouTube น้องใหม่ หรือว่าคันผู้ใดสนใจติดต่อหมองใดบ่ได้ก็โทรหาผมได้นะครับ 097 342 9763 นะครับพอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ